ปุ๊กลุกขอลดสถานะไมค์เป็นแค่เพื่อนแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่ไม่ค่อยหวือหวามาก แต่ก็รู้ว่ามีความหวานให้กันตลอดสำหรับพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชและนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนช็อกเมื่อปุ๊กลุกได้เผยความสัมพันธ์กับไมค์ในรายการ Woody Show ว่าตอนนี้เธอได้ขอลดสถานะเป็นแค่เพื่อนแล้ว โดยปุ๊กลุกได้กล่าวว่ามันเป็นความผิดของเราเอง เรารู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิมตั้งแต่คุณแม่ล้ม ทั้งการใช้ชีวิตและภาวะอารมณ์ ก็เลยคิดว่าถอยดีไหม เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันไปตลอด โดยที่ไม่ต้องพยายาม มันไม่แฟร์กับเขา ที่เขายิ้มไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถยิ้มได้ เขาควรจะได้รับความสุขแบบที่เขาควรจะเป็น โดยไมค์ได้กล่าวถึงปุ๊กลุกว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก คิดเผื่อคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เป็นกำลังใจให้เสมอนะ เธอมีอะไรเธอเล่าให้เราฟังได้เหมือนเดิม มีอะไรให้เราช่วยบอกได้เลย เราโคตรยินดีเลย สู้ๆนะ อยู่ตรงนี้แหละ Just call me ขอขอบคุณภาพ IG ปุ๊กลุ๊ก_ฝนทิพย์ ไมค์ ภัทรเดช รายการ Woody Show ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ